มาจ้ามื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินส้มตำปลาร้าแซ่บๆเผ็ดๆน้ำปลาร้าโหน่งๆรุ่นเหม็นติดมือ กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้าป่ายสุขุสุคนมาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินตำมักหุงจ้าเผ็ดๆแซ่บๆกับแหนมลูกอมแหนมลูกอมเฮ็ดหลายมื้อแล้วกับแซลมอนหนังแซลมอนกรอบๆเด้อจ้าสาวเอื้องทอดเองหนังปลาแซลมอนทอดเกือบไหม้ <laughs> มาจ้าพี่น้องทางไทยทางสปปลาวทางต่างประเทศเอเชียยุโรปมาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้าก่อนอื่นสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สาวเอื้องนำแน่เด้อจ้ามาจ้าใส่กับข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้เนาะหิวข้าว <laughs> ข้าวเหนียวลูกสาวก็ยังมึงทันนอนอยู่มาตำบักหุงน้ำปลาร้าโหน่งๆน้ำปลาร้ากาฬสินธุ์แซ่บๆนัวๆอืมอืมเหม็นเป็นอาทิตย์กับยังบ่ทันเซาน้ำปลาร้าอืมกรอบค่ะทอดจนไหม้กินโลดหนังปลาแซลมอนอืมหิวข้าวแหนมลูกอมเป็นยังไงเนาะแหนมมันจะแกะแหนมสดสาวเอื้องเฮ็ดเองอืมอุ๊ปาดแหนมมาอืมอืมหอมจับอืมอืมอืมหิวข้าวเด้อ ซื้อเก้าห้าออกแปดห้า กินประชดเบิ่งกันนะ คำเนี่ย กระเทียมสด อืม เสียงลูกสาว ป๊าบ แซ่บเลย อืม ตำมักหุง อืม น้ำปลาร้าแบบ เหม็นคัก ปลาแซลมอน อืม อืม แซ่บแห้งหลาย คำใหญ่ อืม อืม น้ำปลาร้ารุ่นนี้เหม็นคัก อืม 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 เสียงลูกสาว อืม แหนมไหมห่อแบบนี้คือแซ่บอ่ะ อืม หอม อืม อืม หนังปลาแซลมอน อืม อืม แซ่บ อืม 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 ปาดห่อส้มไหมแซ่บคักหลาย อืม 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 ส้มเนื้อ อืม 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 คั่นเป็นชั่วโมง อืม ป๊าดตั้งเผ็ดตั้งแซ่บ ตำบักหุง อืม แหนม อืม เฝ้ากิน อืม อืม อิ่มอ่ะ ตำมักหุงกับแซ่บ แหนมกับแซ่บ อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สาวเอื้องก็จะไปกินต่อที่หลังนะจ้าบ๊ายบายจ้า พบกันคลิปหน้านะจ้า กับคุณทุกไลค์ทุกวิวทุกคอมเมนต์นะจ้าบ๊ายบายจ้า